สวัสดีค่ะ ทุกคนคะตอนนี้กี้อยู่ในบริเวณวัดพนมยงค์นะคะ แต่ว่ากี้ไม่ได้ถ่ายมาจากทางด้านหน้าที่เราเข้ามาทางประตูหน้าวัดนะคะ เพราะว่า เอ่อตอนที่เข้ามาเนี่ยเราจะเจอเป็นประตูซุ้มอยู่ทางด้านหน้าหน้าวัดเลยนะคะ สวยงามมากแล้วก็ พอเดินเข้ามาปั๊บด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นเอ่อพระอุโบสถนะคะ ให้เข้าไปกราบนมัสการ เอ่อพระพุทธรูปปางประธานที่อยู่ในนั้น แล้วก็อยากจะบอกว่าในพระอุโบสถหลังนั้นเนี่ย เอ่อมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะ แต่กี้คิดว่าก็คง คืออายุไม่ไม่แน่ใจว่าใหม่หรือเก่า แต่ว่าสียังสดใสสวยงามอยู่มากนะคะ แล้วก็สวยงามเป็นรูปเกี่ยวกับเอ่อพวกพุทธประวัติอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณแนวๆนั้นนะคะ ก็เข้าไปกราบสักการะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะมาหาพระปางสายญาติ อย่างที่กี้เคยบอกไปแล้วว่า เอ่อในพระนครศรีอยุธยาเราเองเนี่ย เรามีพระปางสายญาติที่ ที่เด่นๆนะคะ ที่แบบว่า ต้องมากราบสักการะนะคะ อยู่ประมาณ รวมๆแล้วน่าจะประมาณสิบที่นะคะ แล้วก็กี้ก็ไปมา หลายที่แล้วนะคะ แล้วก็วัดพนมยงค์นี่ก็คือเป็นวัดหนึ่งที่เอ่อกี้ได้ยินมาว่ามี พระปางสายญาติที่เอ่อเก่าแก่มากนะคะ แล้วก็ อยู่แถวๆในตัวเมืองนี่แหละ แต่จริงๆก็จะว่าอยู่ในตัวเมืองก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่า พระปางเอ่อวัดพนมยงค์เนี่ยไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ เขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ในโซนของเกาะเมืองนึกภาพออกไหมคะ คือถ้าคุณมาคุณมาจากทางอ่าถ้าคนในอยุธยาจะรู้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนข้างนอกอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่กี้พูดก็ได้ คือ เกาะเมืองก็หมายถึงวัดทุกวัดที่อยู่ในบริเวณเกาะเมืองทั้งหมด แต่วัดพนมยงค์เนี่ย ก็คือจะต้องข้ามฝั่งมาตรงแถวแถวโรงเรียนประตูชัยอะค่ะ นะคะ ต้องข้ามมานะคะ ก็คือออกมารอบนอกนิดนึงนะคะ จะเป็นทางเดียวกันกับเอ่อที่เราจะไปวัดสารปูนนะคะ โอเค อย่าพูดมากอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูพระปางสายญาติกันใกล้ๆ กี้เข้าไปกราบท่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่า วัดพนมยงค์แห่งนี้นะคะ บอกว่าสร้างขึ้นไม่ปรากฏว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่ หรือว่ายังไงนะ เดี๋ยวกี้จะให้เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ขออนุญาตไม่เดินเข้าไปในบริเวณวิหารแล้วนะคะ เพราะว่า คือเข้าไปต้องถอดรองเท้าแล้วก็ เอ่ออยู่ตรงนี้ก็เห็นเหมือนกันนะคะ ว่ากี้ถ่ายภาพไปให้ดูหมดแล้วด้วยนะคะ อันนี้คือพระปางสายญาติเก่าแก่ที่วัดพนมยงค์ ทุกคนต้องไม่เห็นแน่เลย เดี๋ยวเข้าไปให้ใกล้อีกหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็น้อมสักการะพระปางสายญาติที่วัดพนมยงค์แห่งนี้ไปพร้อมๆกันกับกี้ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้คือพระปางสายญาติที่วัดพนมยงค์นะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเอ่ รูปแบบเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับพระปรางสายญาติที่วัด วัดอะไรสักอย่างนะคะ ที่อยู่อ่างทองอะค่ะ ป่าโมก วัดป่าโมกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็สันนิษฐานว่าวัดนี้ก็น่าจะ สร้างตั้งแต่ สมัยพระนารายณ์นะคะ ยุคอยุธยาตอนกลางนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยพระอุโบสถที่เนี่ยจะมีความคล้ายๆเหมือนกับพระอุโบสถที่ วัดกุฎีดาว หรือว่า คือมันเป็นศิลปะแบบอยุธยาตอนตอนช่วงที่พระนารายณ์ท่านทรงเป็นกษัตริย์อยู่ในเวลานั้นนะคะ คือเขาเรียกว่าเป็นอุโบสถหรือว่าเป็นวิหารที่ท้องกลางแอ่นเหมือนเหมือนกับเรือสำเภาอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ คือไม่มีข้อมูลนะคะว่าพระปรางสายญาติองค์เนี้ยยาวเท่าไหร่ แต่รู้แต่ว่าก็องค์ใหญ่มากเหมือนองค์ใหญ่พอสมควรอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะประมาณเท่าไหร่ดี เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิด บอกผิดไปก็ก็ไม่ดีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใครที่มาอยุธยาก็เข้ามากราบสักการะพระปรางสายญาติที่นี่ด้วยนะคะ เป็นหนึ่งในสิบพระปรางสายญาติที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ คุณไม่ควรพลาดที่จะมานะคะ กี้จะกี้จะทำยังไงให้เห็นชัดกว่านี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ <laughs> มีการผ่านเสาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้เราใส่รองเท้าในนี้นะคะ ขอเอาขอถ่ายให้ทุกคนดูแค่นี้พอ เพราะว่ากี้ถ่ายเป็นภาพนิ่งไปไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ ใครมาแถวนี้ก็แวะเข้ามากราบสักการะ พระปรางสายญาติที่วัดพนมยงค์แห่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ